สวัสดีพี่น้องป้องปาย ไปแล่นงานทางตู้บรรจุนะครับ ไปบรรจุงานทางบางพลี โกดังข้างคลองส่งน้ำบางพลีนะครับ ตอนนี้เขากำลังกลับมาวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นะครับ กลับมาไปถึงหนองขาม เขตแหลมฉบังที่เรียบร้อย เอามุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเรือครับผม ไปลุ้นกันครับมื้อนี้ สิติดบ่ รถสิติดบ่ หรือรถบ่ติด เอาไปลงท่าเรือD1 นะครับผม D ด็อก 1 อัน C1 C2 เมื่อก่อนนี่ก็ไปรับสองตู้ รับตู้เปิดเนาะครับ สองตู้ ถึงตี 3 ครึ่ง โอ้ มันก็ติดคักติดแน่ มองไปทางไหนแล้วก็ติด มองไปละทางแล้วก็ติด ติดหยังละอีลุงตุงนัง น้องพี่น้อง เอาไปลุ้นต่อกันครับ ในท่าเรือครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม ของก็บ่หนักดอก พอแล่น คนแน่ แล้วแต่ว่าครับ แล้วแต่จังหวะกำลังรถ รถไหลรถไป เป็นช่วงๆ นะครับ แล้วมันใจว่างเขากับเขา มันบ่เสียเวลา ไปลุ้นต่อ ต่อเลยผม พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว พี่น้อง แมวบาดเนี่ย มาถึงท่าเรือ ทางเข้าท่าเรือประตู 1 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับหางแถว โอ้ ขนาดทางเข้าท่าเรือได้นี่ ปาดปูดปีด ปาด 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 ปูดปีด โอ้ย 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 รอจ่ายเงินนะครับ ตู้หนัก 130 ตู้เปล่า 100 บาท โอ้ย หางเปล่า ค่าเขาอัน ค่าผ่านท่า เราใช้บริการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ แต่ละมื้อนี่ได้ โอ้ บ่แม่นน้อยเด้เนาะ คันละ 130 นี่หมดมื้อแล่นวนออกวนเข้า 24 ชั่วโมงนี่ บ้า ก็คักอยู่นั่นแหล้ว ไปพี่น้องพุ้นละ รอไปจ่ายเงินนำกันครับ อันนี้นะครับ มุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือฝั่งโซน D นะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว สิหลายสิหลายหรือสิน้อย ก็ไปลุ้นเอานะพี่น้องเด้อ อ้าย เนาะครับ บ้านเนี่ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศท่าเรือยามเย็น ครับผม แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้าอรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือไร นี่แหละครับ พามาชมบรรยากาศท่าเรือยามเย็นนะครับผม แสงตะเวนตกดิน เลิกงานยามแลง ตะเวนแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้องนา นี่แหละครับ D1 ครับ ขวามือนี่ครับ ดูนะครับ รถหลายบ่ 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 โอ้โห บ่มีรถ ยูฮู นี่แหละครับ บ่หลายครับ บ่หลาย หางแถวสองคัน สามคัน ต้องไปยูเทิร์นมาเนาะครับ เพื่อจะได้พนักงานเขาเจ้าย่างมาซีคีนให้นะ คีซีน คีซีละกินซีคีซีน นะครับ บรรยากาศท่าเรือ เก็บบรรยากาศงามๆ ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศสุดสวยและสวยหรู ครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อแถวหมู่พุ้นละพี่น้อง โอ้ หม่องผ่านมาน่ะ บ้านเย็นนี้อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม กับคำหวานว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร นี่นะครับ มีพนักงานมาคีย์ซีลหลังตู้ให้นะครับ คีย์แล้วก็เข้าบูธได้ ตู้หนักก็สิเปิดจักช่อง สาม ที่สิเป็นราวเหล็กอยู่ข้างบนเพื่อสแกนหลังตู้ครับ นี่นะครับ ซ้ายมือครับ เป็นรถอัตโนมัตินะครับ ไร้คนขับ ครับผม ได้ตำแหน่งออกมา F12 86 ครับ ไปลงตามตำแหน่ง F12 86 ตำแหน่ง F12 เอ้า อยู่ซ้ายมือตัวนี้ นี่ครับ F12 วนหน้าท่าครับ เอาไปวนรถหน้าท่าเพื่อมาเข้า F12 ภาพส้มบรรยากาศหน้าท่าพี่น้องยามแลงนะครับ งานเย็นนี้ บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลง จอดถ่ายรูปได้บ่นี่ โอ้ย ไปบ่ได้ตัวนี้ไหม พอแล้วครับ F12 A B C D E F G RTG มาจอดรอครับ โชคดีไปครับผม ถ้าลางมื้อก็ได้รอโดน โอ้ ตัวสิมายกให้กัน F12 86 อ๋อ บ่แม่นตัวนี้ นี่เพิ่ง 50 กว่าเอง 86 86 ใส่เนาะ 86 นะ นี่ครับผม ตู้เหลืองเนี่ยครับ MSC 86 จอดให้ตรงตำแหน่งแล้วเบรกเลยนะครับผม จังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม รอที่กี่มานะครับ ครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้วนะครับ ยกที่เรียบร้อย กำลังสิยกพี่น้อง มาแล้ว บ่รู้ว่ามีคนขับหรือไร้คนขับนะครับผม มีคน มีคน ครับ ให้สัญญาณเป็นที่เรียบร้อย ตรงเป๊ะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวีดัสสวัสดี ขอบคุณครับที่รับชมคลิป หมดแล้วครับ โหนโอนโตนโอนโตนไปแล้ว